สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับ Isuzu Dmax ปี สองพันสิบสอง นะครับ ตัวนี้เป็นตัวแรกเลยนะครับ เราจะอธิบายเรื่องการแปลงหน้าพร้อมกับนะครับในการเชื่อมต่อชุดสายไฟใหม่นะครับสำหรับรถที่เป็นปี สิบสอง นะครับ เราจะเห็นว่าไฟเป็นลักษณะนี้นะครับ แบบนี้เลยนะฮะ ไม่ไม่ตัดแบบนี้นะฮะ ถ้ารุ่นใหม่นะครับ ตัว หนึ่งจุดเก้า ตัวท็อปนะฮะ นี่ครับ จะเป็นไฟลูกแก้วแบบนี้นะครับ หัวตัดแบบนี้ ในการแปลงนะครับ จากรุ่นเก่านะฮะ รุ่นแรกเลยนะครับ มาเป็นตัวนี้นะฮะ เราจะต้องเปลี่ยนฝากระโปรงนะครับ เปลี่ยนหน้ากระจัง แล้วก็เปลี่ยนอะไรครับ เปลี่ยนกันชนนะครับ พร้อมกับไฟหน้า พร้อมกับชุดสายไฟ แต่ถ้ารถของใคร เดี๋ยวเอาแมสออกซะหน่อยนะครับ พูดไม่ค่อยได้ยินเลย อ่า ถ้าต้องการนะครับ เป็น หนึ่งจุดเก้า ตัวธรรมดานะครับ ต้องการทำเป็นตัวท็อป หรือเป็นตัว Silver Ring นะครับ หรือลูกแก้วแบบนี้นะครับ ก็สามารถที่จะแปลงเฉพาะไฟหน้าพร้อมกับชุดสายไฟได้เลยนะครับ แต่วันนี้เมนหลักที่เราจะอธิบายนะครับ เรื่องชุดสายไฟนะครับสำหรับลูกค้าที่สั่งซื้อชุดสายไฟเราไปนะครับ แล้วก็บางคนบางท่านติดตั้งไม่ได้นะครับ อันนี้เราจะทำเป็นคลิปแบบละเอียดเลยนะ ให้ดูนะครับว่าเราทำแบบไหนนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เดี๋ยวช่างจะให้ดูนะฮะ อันนี้คือชุดสายไฟเดิมนะครับของตัวรถ
นี่ครับ
ให้เราถอดออกนะฮะ
นี่ครับ เอาชุดนี้ออกนะครับ
อ่า โอเคนะครับ นี่ครับ
นี่ชุดเดิมครับออก
งัดปลั๊กออกมาเลยนะครับ สำหรับชุดใหม่มีอะไรบ้าง ให้ดูนะฮะ
นี่ครับ
ชุดใหม่ อ่า นะครับ ก็จะมีปลั๊กใหญ่นะครับนี่ฮะสองอันเหมือนกับของเดิมเมื่อกี้นี้นะครับ
ไม่ใหญ่บล็อกเล็กครับ
แล้วก็เป็นชุดเล็กนี่ฮะ แบบนี้ฮะ เอามาเข้าในดวงไฟหน้านะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็ลากยาวมาฝั่งนี้ก็จะมีเป็นแตนะครับ
แต่
อ่า แต่สองฝั่งนะครับ แล้วก็มีสองปลั๊กนี่เป็นปลั๊กลอยอะไรบ้างครับช่าง
มีเซ็นเซอร์ฝากระโปรงกับเซ็นเซอร์อุณหภูมิครับ
อ่า เซ็นเซอร์อุณหภูมิกับเซ็นเซอร์ฝากระโปรงนะครับ อันนี้ก็เป็นปลั๊กแต่นะครับ แล้วก็ลากยาวมาฝั่งนี้อีกชุดหนึ่งนะครับ มาเข้าไฟหน้าอีกดวงหนึ่งนะครับ อ่า แต่วันนี้เราจะให้ดูหนึ่งชุดก่อนนะครับ ง่ายๆเลยนะฮะ ก็เอาชุดสายไฟให้ได้ไปนะครับ
เสียบครับ
เสียบฮะ
เสียบแทนที่เดิมครับ
เสียบแทนตำแหน่งเดิมนะครับ เดี๋ยวช่างระวังมือนิดนึงครับ อ่า ให้ดูหน่อย อ่า โอเคครับ หนึ่งปลั๊กเข้าไปแล้วฮะ สองปลั๊กครับ
ก็เสียบไฟหน้าเราได้เลยนะครับ
อ่า แล้วก็เสียบไฟหน้านะครับ ไฟหน้าไฟต่ำเป็นหลอดอะไรครับช่าง
เอชหนึ่งหนึ่งครับ
เป็น เอช สิบเอ็ด นะครับ ต่อไปครับ
ไฟสูงครับ
ไฟสูงเป็นอะไรครับ
เก้าศูนย์ศูนย์ห้าครับ
เก้าศูนย์ศูนย์ห้า และไฟ
ไฟเลี้ยวแล้วก็ daylight ครับ
ไฟเลี้ยวและ Daylight นะฮะ Daylight มีมาในตัวโคมอยู่แล้วนะครับ อ่า โอเคครับ เดี๋ยวจะช่างเปิดได้เลยไหมครับ
เปิดได้เลยครับ
อ่า เดี๋ยวสักครู่ครับ สักครู่ครับ อ่า อันนี้มันเป็นแท็กติกนะฮะ สำหรับลูกค้านะครับที่ซื้อชุดสายไฟกับเราแล้วฮะ เราจะมีขั้นตอนนะครับ แต่ถ้าเป็นชุดสายไฟชุดใหม่นี้เราจะทำ delay ไปให้แบบนี้เลยนะครับ เพื่อเป็นการตัด daytime running นะครับ เวลาเราสตาร์ทเครื่องขึ้นมานะครับ ไฟ daytime จะติดนะครับ พอเปิดไฟหรี่แล้วไฟจะ drop ลงนะฮะ เราจะมี ชุด ตัดแบบนี้ไปให้นะครับแต่ถ้าลูกค้าที่ซื้อไปแล้วนะครับยังไม่มีชุดนี้เดี๋ยวผมจะส่งชุด wiring ให้นะครับเฉพาะคนที่ซื้อจากเราเท่านั้นนะครับ โอเคนะครับ โอเคนะครับตอนนี้คือช่างเปิดสวิตช์แล้วนะฮะเราจะเห็นว่าตอนนี้ daytime running ขึ้นแล้วนะครับต่อไปเปิดไฟหรี่ครับ พอเปิดไฟหรี่นะฮะ daytime drop ลงแบบนี้นะฮะเนี่ยครับถูกต้องครับปิดไฟหรี่ครับ ปิดไฟหรี่ daytime เปิดอย่างนี้นะครับเปิดไฟหน้าครับ เปิดไฟต่ำครับ ปิดไฟสูงครับอ่าไฟสูงปิดแล้วนะครับตอนนี้ติดเฉพาะไฟต่ำนะครับเปิดไฟสูงครับ อ่าโอเคครับเปิดไฟเลี้ยวฮะ โอเคนะครับติดครบนะครับ ก็สำหรับพี่น้องท่านใดนะฮะสนใจที่จะแปลงหน้านะครับพร้อมกับชุดสายไฟนะครับสั่งซื้อจากร้านไปเนี่ยเราจะให้ไวริ่งไปด้วยแต่ถ้าสำหรับชุดใหม่ๆนี้เราจะทำตัวตัดไปให้เลยนะครับก็ฝากไว้ครับสำหรับพี่น้องท่านใดสนใจนะครับสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะครับในช่องทาง Facebook Fanpage แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์ครับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ